จัดไป พี่โป้งมาพากหน่อยดิ <laughs> พี่โป้งมาพากหน่อยดิจ้า
เออต้องพี่โป้งพากอะ โอ้โหเขาไม่พากแล้วเขาแอบไปซุ่มขนมปัง
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหน่าเกลียดว่ะ
โอ้โห
นี่วันนี้มากับติโน่นะฮะ
โคตรโคตรได้ความร่วมมือเลยพี่วันนี้ โอ้โหโอ้โห
อัดเทพานะครับ
โอ้โหขึ้นแล้ว
บ่อเจ๊เอ็งฮะ
โอ้โหน่าจะสิบกว่า
เป็นครั้งแรกของเขานะครับวันนี้
ครั้งแรกกับเทพา
เป็นไง ยอมยัง
โอ้โหนี่ปลาเข้ามาแล้วนะฮะ โอ้
โอเคเดี๋ยว
เออไซส์สิบ
ไปสิ
อ้าว
ไปสิจริง
นี่ครับตัวตัวปลาสวยไหมฮะสวย
อือหือ
ดูหัวปลานะฮะ
คีบอ่ะ
นี่ครับเทียบกับคนครับ